สวัสดีค่ะทุกคน พวกเราทั้ง 3 คนจาก TWZ News ได้ข่าวมาว่าโทรศัพท์มือถือซัมซุงจัดโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆเพียบ
เครื่อง 5G ราคาเริ่มต้นไม่ถึง 10,000 บาทที่สำคัญสินค้ารุ่นใหม่ของแถมเพียบเลย
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน AIS Telewiz ในเครือTWZนะคะ มีโปรเด็ดๆโดนๆอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ถึงแล้วค่ะ AIS Telewiz Shop ของเรานะคะ ลูกค้าด้านในเต็มเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าด้านในมีโปรโมชั่นอะไรกันบ้างไปดูกันเลย
ไหนคะไหนคะ รุ่นไหนที่ว่ามีโปรโมชั่นเด็ดๆ เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณพี่คนสวยของร้านดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่คุณพี่ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปุ๋ยค่ะ
คุณพี่ปุ๋ยค่ะ ตอนนี้ซัมซุงที่โปรโมชั่นเด็ดๆ รุ่นใหม่ 5G ลุค smart แบบหนูมีรุ่นไหนบ้างคะ
รุ่นนี้เลยค่ะ Samsung A73 5G ตัวนี้สเปคแรง เร็ว ไม่สะดุดนะคะ กันน้ำกันฝุ่นได้ด้วยนะคะ A73 ตัวนี้ราคา 17,999 บาทค่ะ วันนี้ลูกค้าซื้อเครื่องแถมอะแดปเตอร์ 25 วัตต์ตัวนี้เลยนะคะ ในราคา 490 บาทค่ะ
โอ้โหอะแดปเตอร์ตัวนี้ได้ข่าวว่าชาร์จเร็วมากใช่ไหมคะคุณพี่ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยสุดยอดไปเลยอะแล้วอย่างนี้มีส่วนลดอีกไหมคะคุณพี่
ส่วนลดนะคะ ลูกค้าที่เป็นลูกค้า AIS อยู่แล้วค่ะชำระค่าเครื่อง 1789 บาทเท่านั้นเองค่ะ
โอ้โห สุดยอดค่ะคุณพี่ เอาอย่างนี้ดีกว่า หนูอยากได้อะแดปเตอร์มากๆเลยอะมันน่าจะชาร์จเข้ากับเครื่องนี้มากๆเลย เดี๋ยวหนูไปเช็คบิลเลยค่ะ คุณพี่ค่ะ
ได้ค่ะ
F1 เครื่องค่ะ
ได้เลยค่ะ
พี่ปุ๋ยค่ะ หนูขอปรึกษาอีกนิดนึงนะคะ หนูว่าต้องการเครื่องที่budget ต่ำลงมาอีกนิดนึงค่ะ แต่ว่าสเปคดีถ่ายรูปเซลฟี่สวยๆนะคะ พี่ปุ๋ยช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ จะเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ
ว้าว
Samsung A53 5G นะคะ
อุ้ยสีสวยมากเลยค่ะ พี่ปุ๋ยสีมันจะออกเป็นแนวpeach
ค่ะ
peach เนาะ
ใช่ค่ะ
rose gold rose gold เบาๆ เหมาะกับหนูมากเลยค่ะและถ้าหนูซื้อเครื่องนี้มีของแถมอะไรบ้างไหมคะ
ใช่ค่ะ ราคา 14,499 บาท วันนี้ลูกค้ารับสิทธิ์ฟรีอะแดปเตอร์ 25 วัตต์เลยค่ะ
อุ้ยมีสองสีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีสีขาวและสีดำค่ะ
ปกติราคาเท่าไหร่นะคะ
490 บาทค่ะ
โอ้ แถมฟรี
ใช่ค่ะ
คุ้มมากๆ โอเค หนูซื้ออีกหนึ่งเครื่องค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ตอนนี้สาขาใกล้จะหมดแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้ค่ะ สินค้าของเราก็ใกล้จะหมดลงแล้วค่ะ
ของแถมด้วยนะคะต้องรีบมาซื้อกันแล้วนะคะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วสำหรับลูกค้าที่เป็นลูกค้าที่ใช้ AIS อยู่แล้วล่ะค่ะพี่ปุ๋ย ตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ
มีค่ะ จากปกติราคาเครื่องอยู่ที่ 14,499 บาท วันนี้ลูกค้าที่ใช้เบอร์ AIS อยู่แล้วชำระค่าเครื่องอยู่ที่ 7,989 บาทเท่านั้นเองค่ะ
7,000 เท่านั้นเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ถูกมากค่ะพลาดไม่ได้นะคะ
สำหรับหนูนะคะ พี่ปุ๋ยเป็นสายประหยัดคืออยากได้มือถือที่สเปคดี มี 5G แต่ราคาไม่ถึงหมื่นนะมีไหมคะพี่ปุ๋ย
มีค่ะ รุ่นนี้เลยค่ะ จะเป็นรุ่น A22 ค่ะ 5G ตัวนี้ราคาปกติ 8,299 บาทค่ะ
ค่ะ สีสวยมากเลยนะคะเนี่ย สีม่วงแบบน่ารักสดใสพาสเทลมากๆค่ะ
จะเป็นสีพาสเทลค่ะเหมาะสำหรับคุณน้องมากเลยค่ะ
เชียร์ทีมรักแดงเดือดกับ TWZ มาเป็นโปรอะไรกันนะ เดี๋ยวยังไงเราไปถามพี่ประจำสาขากันดีกว่าค่ะ
ไปกันเลย
เชียร์ทีมรักแดนเดือดกับ TWZ Exclusive สุดๆ เมื่อลูกค้าซื้อมือถือแบรนด์ไหนรุ่นไหนก็ได้
ลุ้นรับของพรีเมียมลิขสิทธิ์แท้เพียงแค่สแกน QR Code แฟนบอลห้ามพลาด สินค้าราคาประหยัดคุณภาพดีเยี่ยมพี่ๆที่น่ารักพร้อมให้บริการ
โปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีเฉพาะ AIS Shop และ AIS Telewiz Shop 19 สาขาในเครือ TWZ เท่านั้น
โปรเด็ดเริ่มแล้ววันนี้ถึงวันที่ 18 กรกฎาคมนี้ พวกเรา 3 คนนะคะ ขอขอบคุณพี่ปุ๋ยมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาช็อปกันเยอะๆนะคะ